อำเภอบ้านแพ้วเมืองเกษตรกว้างใหญ่ธรรมชาติงดงามผลไม้มากมายมีลำไยมะพร้าว
เป็นสินค้า GI
มีเสน่ห์เพราะตัวไม่เหมือนที่ใดมาสู่งานบ้านแพ้ว Land of Coffee เชิญเลือกซื้อสินค้าจิบกาแฟฟังดนตรีทั้งฮิปฮอปลูกทุ่งโฟล์คซองบนเวทีบรรยากาศริมคลองนั้นสุดแสนสบายดีร้านกาแฟในสวนมีมาให้เลือกสรรร้านหัวโตพร้าวหอมบ้านสวนพาฝันเดินไปด้วงมะพร้าวออนคุเท้ามาเที่ยวกันบ้านตาลโฟคาเฟ่บ้านสวนติดดินขอบคุณท่านผู้ว่ามาเป็นประธานในเปิดงานเชิญชิมกาแฟมะพร้าวบรรยากาศบ้านๆลองแล้วจะต้องชอบด้วยรสชาติที่หอมหวานให้เป็นที่จดจำไปอีกนานแสนนาน
กว่าจะลงตัวรู้เรื่องเนี่ยตอนท้ายๆนี่เอง
ผมสงสารคนตบมือมากเลยนายครับ ท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่า
ครับ
เห็นท่านนายอำเภอขนาดนี้แล้วท่านผู้ว่าจะยังไงครับเนี่ย
แม่ พูดด้วยภาษาเสียงเน่อหน่อย บอก ในอำเภออุตส่าห์แรปมา เราก็ต้องแรปตอบได้ไหม อ้าวโย่ เฮ้ เฮ้เฮ้ ในอำเภอแรปรายงานผู้ว่าก็แรปเปล่าเปิดในอำเภอแรปรายงานผู้ว่าก็แรปกล่าวเปิดดังระเบิดหรือบ้าตะเลิด ช่วยตอบผมที ในอำเภอเล่ามาแม้เรื่องน่าสนใจผู้ว่าก็ขอกาแฟเหมือนใครต่อใครร้านกาแฟวิวดีไม่ต้องไปไหนไกลลองมาเยือนบ้านแพ้วแล้วคุณจะติดใจร้านเกษตรแห่งนี้มีที่เที่ยวมากมายหลวงพ่อโตวัดหลักสี่เชิญเข้ามากราบไหว้ล่องเรือคลองดำเนินชมสวนผลไม้ในตลาดร้อยปีมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายจัดงานครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเที่ยวคาเฟ่ในสวนจิบกาแฟให้หายอยากหยิบมือถือเช็คอินถ้าให้พูดปากต่อปากเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงฐานรากและผมก็เปิดงานบ้านแพ้วแลนด์แอนด์คอฟฟี่
ขอขอบคุณ
ทุกท่านที่ช่วยกันในวันนี้มาบอกกันให้โลกรู้ว่าบ้านแพ้วมีของดีอยู่ไม่ไกลกรุงเทพเชิญที่ได้ตลอดปี โย่
สุดยอดครับสุดยอด
ฟังได้ไม่ได้ก็ฟังไปแล้ว